ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีแก๊งที่เข้าไปตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่ป่าสงวนที่จังหวัดกาฬสินธุ์แก๊งนี้เนี่ยมีชื่อว่าแก๊งมอดไม้นะคุณผู้ชมฮะมันออกอาละวาดเลย เจ้าหน้าที่บอกว่าจากการลงพื้นที่เชื่อว่าน่าจะมีนายทุนอยู่เบื้องหลังเพราะดูจากอุปกรณ์ต่างๆ แล้วชาวบ้านไม่น่าจะมีทุนซื้อขึ้นมาได้นะฮะเรื่องนี้ครับทางนายอำเภอยางตลาดครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่อาสาพิทักษ์ป่าเนี่ยลงพื้นที่ไปเลย ที่บริเวณป่าสงวนแห่งชาติดงระแนงนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์หลังจากชาวบ้านเนี่ยมีการแจ้งมาบอกว่าไปเจอพบเห็นคนบุกรุกป่าสงวนฮะมีการเข้าไปลักลอบตัดไม้ยูคาลิปตัสไม้สักทองและไม้ประเภทอื่นๆในพื้นที่ป่าสงวนกันหลังจากลงพื้นที่ไปเนี่ยคุณผู้ชมพบว่าน่าจะมีนายทุนเนี่ยอยู่เบื้องหลังแน่นอนเป็นการยุยงให้ชาวบ้านเนี่ยบุกรุกป่าสงวนเข้าไปนะฮะสาเหตุเพราะอะไรทำไมถึงเจ้าหน้าที่เชื่อแบบนั้นเพราะจากการไปตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆมันดูทันสมัยมากๆนะฮะเพราะว่าคิดแล้วถ้าชาวบ้านไม่มีนายทุนอยู่เบื้องหลังเนี่ยไม่น่าจะมีทุนในการซื้ออุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการตัดไม้แน่นอนส่วนช่วงเวลาในการก่อเหตุกลุ่มคนร้ายมักจะชอบก่อเหตุในช่วงกลางคืนนะฮะและตอนที่ฝนตกด้วยเพราะว่าตอนที่ฝนตกกลางคืนมันก็ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคนะฮะในการออกตรวจตราของเจ้าหน้าที่ทำให้แก๊งนี้เนี่ยสามารถที่จะลักลอบเข้าไปแล้วก็เข้าไปตัดไม้แต่ที่น่าตกใจกว่าคุณผู้ชมครับพบว่านายทุนกลุ่มนี้ไม่ได้มีการจ่ายค่าจ้างเป็นตัวเงินนะฮะแต่มีการจ่ายค่าจ้างเป็นยาบ้าแทนตัวเงินด้วยครับ
และหน้าฝนนะครับก็ เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสอันดีของชาวบ้าน ผู้กระทำผิดที่จะฉวยโอกาสนี้เข้ามาบุกรุก โดยเฉพาะในช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับที่เล็ดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่
ทีนี้พอลงพื้นที่ไปเนี่ยก็ไปตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนดงระแนงเนี่ยคุณผู้ชมครับพบว่ามันมีการถูกบุกรุกไปแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ในส่วนของฝ่ายปกครองเองก็นำเรียนว่าเราก็ได้มีการประชาสัม
1,000 ไร่นะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการเพิ่มมาตรการและก็รวมไปถึงการดำเนินคดีกับผู้บุกรุกป่าอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นแล้วจะมีการออกลาดตระเวนป้องกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ